เดี๋ยววันที่สิบเก้าก็จะได้เตรียมตัวเตรียมใจกันทันนะครับจะได้บางคนอยากมานะครับบางคนทราบมาว่าเอ่ออยู่ถึงพังชายแดนใต้ก็มานะฮะนะครับแล้วมีเอ่อจากนครจากอะไรต่างๆก็มานะครับแล้วก็ มีแม้กระทั่งนะครับเอ่อนายกนะครับสื่อมวลชนนะฮะ เอ่อ ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนี่ยพอทราบข่าวก็มาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหลายคนที่ ที่ไม่เคยมาก็จะมานะฮะหลายคนเลยนะครับเพราะว่าทราบว่าบางคนเขารู้แล้วเราจะยื่นเอกสารอะไรนะฮะและเป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองอย่างไรเขาก็เลยมากันนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ วันที่เราจะยื่นครั้งนี้ฮะมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อมาก เป็นเรื่องอัศจรรย์มากเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะ เพราะว่า เป็นวันที่อปปสรวมใจคนไทยพุทธ นะครับครั้งนี้คือครั้งที่สี่สิบหก สี่สิบหกแล้วนะฮะ นะครับแล้วสี่สิบหกเนี่ย เราเอาสี่บวกหกดูสิฮะ มันตกเลขสิบฮะ มันตกเลขสิบ แล้วไม่รู้ว่าเป็นสิ่งบังเอิญหรืออะไรนะฮะแต่มันเหลือเชื่อครับมันอัศจรรย์มากครับมหัศจรรย์มากก็คือ เราก็ไม่ได้นึกว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องเลขสิบ แต่เผอิญว่ามันเป็นวันดีสำหรับผมสำหรับทีมงานเราก็เลยเลือกวันที่สิบเก้า แล้วปรากฏว่าเลข สิบเก้ามันประกอบไปด้วยเลขหนึ่งกับเก้าใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับ พอหนึ่งบวกเก้าก็กับเลขสิบอีก อ่าสิบสองสิบแล้วนะฮะ ยังไม่พอครับ เกิดแรงบันดาลใจอะไรก็ไม่ทราบครับปรากฏว่ามีการนัดหมายนะครับที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของ รัฐบาลนะฮะ นะครับถึงนายกเนี่ยฮะแล้วเราก็จัดในเวลา รับให้ยื่นเอกสารเวลาสิบโมงฮะ สิบโมงฮะก็เลขสิบอีก สามสิบเลยฮะสิบสิบสิบมันตรงกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ แล้วเราก็อยู่ในยุคที่มีในหลวงรัชกาลที่สิบอีกฮะท่านผู้ชมครับ สิบแปลว่าปีนี้สิบเลขสิบเป็นมงคลมากๆครับแล้วอวสเรามีสิบสี่ตัวนะฮะนะฮะท่านผู้ชมครับอัศจรรย์มากๆเลยผมไม่รู้ว่ามันมีความหมายอะไรพิเศษมากกว่าที่ผมคิดหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นไหนๆพวกเราก็ได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับหลายคนก็ได้ ติดตามอปสกันมานะฮะตั้งแต่หลายปีแล้วนะฮะตั้งแต่หกปีแล้วตั้งแต่ก่อตั้งอปสเนี่ยฮะหลายคนก็เคยไปลงพื้นที่กับอปสตั้งแต่สมัยพี่ไอซ์เพชรทองพี่หม่อมช้างนะฮะต้องบุกเอ่อเอ่อเหนือลงใต้อีสานตะวันออกตะวันตกครบหมดเลยนะฮะ